ใส่แค่สองนะคะ ที่ใส่ให้สองเพราะว่าที่ผ่านมาเพราะใส่แค่สองนะคะ ที่ใส่ให้สองเพราะว่าที่ผ่านมาเพราะปูนขาวต้องผสมนะสำหรับเรานะคะ เพราะว่าหนึ่งฝุ่นละอองเนาะไม่ จะได้ไม่ต้องกระจายไปทั่ว โยนใส่น้ำหน่อยเธอมืดเลยปรับความเป็นกรดเป็นด่างให้น้องปลา ขออนุญาตนะคะ ถ้าไม่มีปั๊มออกซิเจนเหมือนเราปั๊มน้ำเนาะมันทำให้มีฟองอากาศทำให้ของเรา โดยลุงมืดผู้ช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะคะ นี่ พรุ่งนี้ก็จะขาวใส นี่ วนไปรอบบ่อนะคะ จะมาชนกันแล้ว อันนี้รอบสองของครั้งนี้ ใส่สองกระสอบนะคะ นี่ นะ โดนน้ำก็กระจายไปแล้วก็จะลอยไปเองนะคะ ตาม ผสมนะคะ ไดโนไมต์ แต่ตอนนี้มันร้อนนะคะ ร้อนแล้วก็มา โอเค อันนี้เป็นครั้งที่สามเราจะเจอกันอีกประมาณเดือนหน้าเดือนสอง ดูสภาพก่อนนะคะ ถ้าฝนตกหนักๆก็จะไม่เป็นไร หรือยังไงถ้าติดต่อกันจะใส่แค่สองนะคะ ที่ใส่ให้สองเพราะว่าที่ผ่านมาเพราะ พรุ่งนี้น่าจะใส่ เดิมก็ใส่แล้วค่ะ รอบสองอันนี้รอบสาม ใส่ครั้งหนึ่ง ของรอบนี้เนาะครั้งหนึ่งเนาะ ครั้งหนึ่งเขาเรียกครั้งหนึ่งใช่ไหม <laughs> หรือยังไง รอบหนึ่งใส่สามครั้งโอเคโอเคใส่แค่สองนะคะ ที่ใส่ให้สองเพราะว่าที่ผ่านมาเพราะ แต่ก็หยุดไปแล้วนะคะ แต่จำเป็นต้องใส่เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมาก เดี๋ยวเราจะไปรอลุงที่ นู่นนะคะ นี่ วนไปรอบบ่อนะคะ จะมาชนกันแล้ว อันนี้รอบสองของครั้งนี้ ใส่สองกระสอบนะคะ แต่ก็หยุดไปแล้วนะคะ แต่จำเป็นต้องใส่เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมาก เดี๋ยวเราจะไปรอลุงที่ นู่นนะคะให้เช้า นี่แต่ละรอบที่ครั้งที่ใส่เราจะใส่เป็นสามครั้งนะคะ แล้วใส่ไปแล้ว ของรอบนี้เนาะครั้งหนึ่งเนาะ ครั้งหนึ่งเขาเรียกครั้งหนึ่งใช่ไหม <laughs> หรือยังไง รอบหนึ่งใส่สามครั้งโอเคโอเคปูนขาวต้องผสมนะสำหรับเรานะคะ เพราะว่าหนึ่งฝุ่นละอองเนาะไม่ จะได้ไม่ต้องกระจายไปทั่ว โยนใส่น้ำหน่อยเธอมืดเลยใส่แค่สองนะคะ ที่ใส่ให้สองเพราะว่าที่ผ่านมาเพราะปูนขาวต้องผสมนะสำหรับเรานะคะ เพราะว่าหนึ่งฝุ่นละอองเนาะไม่ จะได้ไม่ต้องกระจายไปทั่ว โยนใส่น้ำหน่อยเธอมืดเลยเราจะหยุดพักไปประมาณ เดือนกว่าหรือ2 เดือนประมาณนี้นะคะ ต้องดูสภาพน้ำก่อนอะไรประมาณนี้นะคะขอบคุณนะ ขอบคุณที่ชมคลิปค่ะขอบคุณท่านเอง ครั้งหนึ่งจะใส่ประมาณ2รอบหรือ3รอบแล้วแต่ สภาพน้ำนะคะแต่ของเราค่อนข้างจะหนักหน่อยเพราะมันแดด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 เหลือเกินสงสารน้องปลาเยอะ แต่ตอนนี้มันร้อนนะคะร้อนแล้วก็มา นี่ วนไปรอบบ่อนะคะจะมาชนกันแล้วอันนี้รอบ2ของครั้งนี้ ใส่2กระสอบนะคะใส่แค่2นะคะ ที่ใส่ให้2เพราะว่าที่ผ่านมาเพราะปูนขาวต้องผสมนะสำหรับเรานะคะเพราะว่าหนึ่งฝุ่นละอองเนาะไม่ จะได้ไม่ต้องกระจายไปทั่ว โยนใส่น้ำหน่อยเธอมืดเลยใส่บ่อย อันนี้นานแล้วไม่ได้ใส่ เราสบายอุราเกินเราก็เลย ทำให้ อาตายนะ นี่ วนไปรอบบ่อนะคะจะมาชนกันแล้วอันนี้รอบ2ของครั้งนี้ ใส่2กระสอบนะคะลุงมืดวนมาเราไม่เดินตามนะคะ ก็จะเหมือนเพลงนะคะปลาหายใจได้ต้องไปพิจารณาอีกทีนึงนะคะ แต่เราใส่บ่อย ใส่ตรงปั๊มน้ำหน่อยประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ นี่ วนไปรอบบ่อนะคะจะมาชนกันแล้วอันนี้รอบ2ของครั้งนี้ ใส่2กระสอบนะคะครั้งแรก13ตัวเหมือนที่รู้กันมานะคะ เว้น2วันก็ตายไปอีกค่ะนอกน้ำอีก 3-4 ตัวประมาณนั้นนะคะ ควาย เอ็นกายแล้วต้องลำเค็ญเอ็นกายไม่ถึงนอนหรือเปล่าหรือยังไง <laughs> เดี๋ยวรอลุงมืดมานะคะจะไป แต่ก็หยุดไปแล้วนะคะ แต่จำเป็นต้องใส่เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมาก เดี๋ยวเราจะไปรอลุงมืดที่ นู่นนะคะให้ ปูนขาวก็คงหมดระยะแล้วนะคะเพราะรอบ3แล้วมา ฝนตกทีนี้นอกน้ำนะคะตามที่ได้ชมคลิป ที่ไป EP 1นะคะอันนี้ EP 3ไปแล้ว <laughs> สำหรับปูนขาวปรับปรุงอีกทีนึงนะคะปรับปรุงหรือพิจารณาของตัวเองเนาะขอบคุณค่ะ ใส่แค่2นะคะ ที่ใส่ให้2เพราะว่าที่ผ่านมาเพราะโอเคอันนี้เป็นครั้งที่3เราจะเจอกันอีกประมาณเดือนหน้าเดือน2ดูสภาพก่อนนะคะถ้าฝนตกหนักๆก็จะไม่เป็นไรหรือยังไงถ้าติดต่อกันดี ปูนขาวก็คงหมดระยะแล้วนะคะเพราะรอบ3แล้วหรือเปล่ายังไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่าหรืออะไรยังไงไม่รู้นะ ขอบคุณค่ะขอบคุณที่ชมคลิปนะคะคลิปความรู้เกษตรไม่มากก็น้อยนะคะหากจะนำไปใช้ก็ต้องไปของเรา โดยลุงมืดผู้ช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะคะ ประมาณนี้ พรุ่งนี้ก็จะข้าวใส นี่ นะ โดนน้ำก็กระจายไปแล้วก็จะลอยไปเองนะคะตาม ผสมนะคะ ไดโนไมต์ใส่บ่อย อันนี้นานแล้วไม่ได้ใส่ เราสบายกุลาเกินเราก็เลย ทำให้ อาตายนะของเรา โดยลุงมืดผู้ช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะคะ นี่ พรุ่งนี้ก็จะข้าวใส่ ใส่บ่อย อันนี้นานแล้วไม่ได้ใส่ เราสบายกุลาเกินเราก็เลย ทำให้ อาตายนะ เอนกายแล้ว ต้องลำเค็ญเอนกายไม่ถึงนอนหรือเปล่าหรือยังไง <laughs> เดี๋ยวรอลุงมืดมานะคะจะไป นี่ นะ โดนน้ำก็กระจายไปแล้วก็จะลอยไปเองนะคะ ตาม ผสมนะคะ ไดโนไมต์ปรับปรุงอีกทีนึงนะคะ ปรับปรุงหรือพิจารณาของตัวเองเนาะขอบคุณค่ะ แต่ตอนนี้มันร้อนนะคะ ร้อนแล้วก็มา พาหายใจได้ต้องไปพิจารณาอีกทีนึงนะคะ แต่เราใส่บ่อยลุงมืดวนมาเราไม่เดินตามนะคะ ก็จะเหมือนเพลงนะคะอันนี้ครั้งนี้ในเดือนนี้ที่มันแดดจะจับ แล้วก็ อากาศร้อนและฝนตกนะคะอันนี้จะเป็นรอบที่3เราจะหยุดพักไปประมาณ เดือนกว่าหรือ2 เดือนประมาณนี้นะคะต้องดูสภาพน้ำก่อนอะไรประมาณนี้นะคะขอบคุณนะ ขอบคุณที่ชมคลิปค่ะขอบคุณท่าน ข้ามันลูกทุ่ง ข้านอนมุงสีสาย ผูกด้วยเชือกจูงของเรา โดยลุงมืดผู้ช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะคะ นี่ พรุ่งนี้ก็จะข้าวใส ปรับปรุงอีกทีนึงนะคะปรับปรุงหรือพิจารณาของตัวเองเนาะขอบคุณค่ะ ปรับปรุงอีกทีนึงนะคะปรับปรุงหรือพิจารณาของตัวเองเนาะขอบคุณค่ะ ปูนขาวก็คงหมดระยะแล้วนะคะเพราะรอบ3แล้ว ของรอบนี้เนาะครั้งหนึ่งเนาะ ครั้งหนึ่งเขาเรียกครั้งหนึ่งใช่ไหม <laughs> หรือยังไง รอบหนึ่งใส่3 ครั้งโอเคโอเคปูนขาวต้องผสมนะสำหรับเรานะคะเพราะว่าหนึ่งฝุ่นละอองเนาะไม่ จะได้ไม่ต้องกระจายไปทั่ว โยนใส่น้ำหน่อยเธอมืดเลยอันนี้ครั้งนี้ในเดือนนี้ที่มันแดดจะจับ แล้วก็ อากาศร้อนและฝนตกนะคะอันนี้จะเป็นรอบที่3เราใส่บ่อย อันนี้นานแล้วไม่ได้ใส่ เราสบายกุลาเกินเราก็เลย ทำให้ อาตายนะ ของรอบนี้เนาะครั้งหนึ่งเนาะ ครั้งหนึ่งเขาเรียกครั้งหนึ่งใช่ไหม <laughs> หรือยังไง รอบหนึ่งใส่3 ครั้งโอเคโอเค ปูนขาวก็คงหมดระยะแล้วนะคะเพราะรอบ3แล้ว จำเป็นให้อีกไม่ให้ก็ได้นะคะแต่ว่า เราต้องการให้ชัวร์นะคะ มั่นใจนะคะ เราก็เลยใส่รอบสามปกติหรือเปล่ายังไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่าหรืออะไรยังไงไม่รู้นะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะคลิปความรู้เกษตรไม่มากก็น้อยนะคะหากจะนำไปใช้ก็ต้องไป แต่ก็หยุดไปแล้วนะคะ แต่จำเป็นต้องใส่เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมาก เดี๋ยวเราจะไปรอลุงที่นู่นนะคะ ใส่ตรงปั๊มน้ำหน่อยนี่ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ ข้ามันลูกทุ่ง ข้านอนมุงสีสาย ผูกด้วยเชือกจูงขาว นี่แต่ละรอบที่ครั้งที่ใส่นะเราจะใส่เป็น3 ครั้งนะคะ เราใส่ไปแล้วของเรา โดยลุงมืดผู้ช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะคะ ประมาณนี้ พรุ่งนี้ก็จะข้าวใส ครั้งแรก13 ตัวเหมือนที่รู้กันมานะคะ เว้น2 วันก็ตายไปอีกนะคะนอกนั้น